โอเคครับนักเรียนครับมาดูหัวข้อที่ 5.2 ครับครูจะพาพวกเราไปดูการบวกการลบเลขนัยสำคัญเรื่องพวกนี้ไม่ยากเลยง่ายๆนักเรียนง่ายมาก คือวิธีการของเราเนี่ยคือเราบวกเราลบกันของตัวเลขธรรมดาก่อน ตอนจะตอบให้เราตอบตามทศนิยมของตัวตั้งนะครับที่มีจำนวนทศนิยมน้อยที่สุดนะเดี๋ยวครูจะพาพวกเราไปดู นี่ฮะตัวอย่างข้อนี้ครับ เขาเอา 16.74 บวกกับ 5.1 คือบวกกันไปธรรมดา ตอนจะบันทึกคือยังไงดูกันครับ คือ เขาบวกกันไปธรรมดา เห็นไหมค่าก็คือ 21.84 แต่ตอนจะตอบเราต้องไปดูก่อนว่าตัวตั้งเนี่ยทศนิยมกี่ตำแหน่ง ตรงนี้คือ1ตำแหน่ง ตรงนี้กี่ตำแหน่งครับ2ตำแหน่ง นี่ครับ ตอนจะตอบเราต้องตอบทศนิยมเพียงแค่1ตำแหน่งเท่านั้นเอง นี่ คือแค่นี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะตอบ1ตำแหน่งนี้เราต้องไปดูตำแหน่งถัดไปก่อนว่าเขามีค่าตัวเลขตั้งแต่5ขึ้นไปไหมเป็น5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9ไหมถ้าเป็น เราต้องปัดขึ้นนะฮะแต่ถ้า ต่ำกว่า5ไม่ต้องปัด ข้อนี้นะครับ เขาเป็นเลข4ไม่ต้องปัดเลข8ขึ้นนะครับ ข้อนี้เราจะตอบนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 21.8 นะครับ นี่ครับมีทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ ทศนิยม1ตำแหน่ง นี่ทศนิยม1ตำแหน่ง ตอบเหมือนตรงนี้เลยทศนิยม1ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ เราต้องตอบตามทศนิยมที่น้อยที่สุดนะครับ นักเรียนครับเนื้อหาของพวกเรานะครับ ครูก็จะพยายามทยอยลงคลิปให้พวกเราเยอะๆนะครับเรื่อยๆให้ทันกับการเตรียมสอบกลางภาคนะครับแล้วก็เป็นการเตรียมตัวของพวกเรานะครับในการสอบแพทย์สอบหมอสอบทันตเภสัชพวกนี้หรือวิศวกรครูจะเน้นอัดเนื้อหาเข้าไปเยอะๆแล้วก็อธิบายให้กับพวกเรานะครับให้ได้เข้าใจกันไปเลยให้พร้อมสอบนะครับมีข้อสงสัยคำถามอะไรสอบถามนะครับทักแชท ส่วนตัวครูเบสก็ได้นะครับ หรือจะคอมเมนต์ถามที่ใต้วิดีโอก็ได้นะครับวันนี้นะครับครูเบสขอเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ